อ่าโอเคก็สวัสดีทุกคนทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox มามาวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะเออพูดผิดอ่าอยู่ในหน้าเว็บ Roblox ของผมนะครับ ก็อันนี้เป็นรหัสรหัสหลักที่ผมเล่นในปัจจุบันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมานี่ครับมี promo code มาใหม่นะครับของ Roblox นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า promo code นี่ อ่ามันอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็นะอย่าลืม login ด้วยนะ ซึ่งอ่า คือผมไม่แน่ใจว่าทุกคนมันจะมีไอ้แบบรหัสสำรองผมหรือเปล่านะ เนี่ยพอ login แล้วมันจะมีอย่างเงี้ย อ่า รหัสสำรองผมผมตั้งอายุมั่วมันก็เลยมีขึ้นมานะอันนี้รหัสสำรองผม นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคืออ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนมีเปล่าผมแต่ผมไม่มีนะช่างมัน แต่ไงก็แล้วแต่คือต้อง login นะครับ ต้อง login รหัสของทุกคนนะครับ ไม่งั้นมันโค้ดมันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ อ่าโอเคแล้วเรา อ่าเดี๋ยวผมก๊อปโค้ดก่อน อ่าแล้วเมื่อกี้มันเด้งอะไรขึ้นมาก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวผมเบลอไว้ให้นะ อ่าอาจจะอาจจะเป็นอะไรผมไม่ก๊อป ไว้ก็ได้นะ นี่ครับ โค้ดตามนี้นะครับ นี่ นี่เลยครับ ต้องต้อง ถ้าใครถ้าใครอยู่ในโทรศัพท์นะครับ หรือก๊อปโค้ดผมไม่ได้นะ ถ้าถ้าอยู่ในโทรศัพท์ก็ อ่าต้องพิมพ์ตามนี้นะครับ อย่าตกหล่นแม้แต่คำเดียวนะ เพราะว่ามันโค้ดมันจะใช้ไม่ได้นะ อ่าไม่ก็ผมจะอาจจะแบบไงครับ ก๊อปแล้วก็เอาไปใช้โปรแกรมตัดต่อแล้วก็เอามาเนี่ยแปะแบบฟอนต์ใหญ่ๆตรงตรงตรงเนี้ยตรงนี้ก็ได้แถวๆเนี้ยเออ เดี๋ยวทุกคนก็จะน่าจะเห็นเองนะ เพราะว่า อ่าคลิปนี้ก็อาจจะลงตอนเย็นนะ แล้วกดดี redeem อ่า อันนี้ผม ผมผมไอ้นี่ไปแล้วนะ ผมผมใส่ไปแล้วนะ มันก็เลยจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่ตามนี้ โอเค ส่วนใครที่มันขึ้นอีกแบบหนึ่งถ้าที่เป็นตัวแดงอย่างนี้นะครับ คือ โค้ดผิดมันก็ไม่ได้ login นะครับ ต้อง login ด้วยนะ ผมเตือนแล้วนะ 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 <laughs> ถ้าใครมันขึ้นสีเขียวคือแบบ คืออันนี้ผม เอ่อ โค้ดเข้าแล้วนะครับ ไอเทมเข้าอวตารทุกคนแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ถูกใจคนไทยทุกคนแน่นอนที่เป็นสายฟรีนะ อาจจะ ว่าผมส่วนใหญ่เราจะเห็นคนไทยจะเป็นสายฟรีมากกว่า นี่ครับ ซึ่งมันต้องลบผม ต้องเอาผมออกก่อนนะ ไม่งั้นจะไม่เห็น ซึ่งผมไม่เอาแล้วกันนะ เพราะผมก็ไม่ใส่นะ อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ ล็อกอินนะครับ ล็อกอินด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่ามีโค้ด ตัวอักษรไหนที่มันตกหล่นไปหรือเปล่านะ อ่า ผมเตือนนะ ผมเตือนนะ ล็อกอินด้วยนะ แล้วก็ดูให้โค้ดมันถูกนะ อ่า โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะไม่ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ